ตะกี้ทำอะไรตะกี้
พิซซ่าครับ
ทำพิซซ่าทำแป้งรีดแป้งพิซซ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้ทำกี่แผ่น
วันนี้ 45ครับ
นะ 45 แผ่น
ใช่ครับ
45 แผ่นนี้ใช้แป้งกี่กิโล
4 กิโลครับ
4 กิโลโอ้
ใช่ครับ
ขายดีมากเลยใช่ไหม
ขายดีมากเลยครับ
ทำไม่ทันเลยใช่ไหม
ไม่ทานเลยใช่ครับ
สุดยอด รีดแป้งได้เร็วมากเนี่ย ปกติรีดแป้งหนึ่งแผ่นนะกี่วิ
อ่า
เห็นไหมฮะ พอรีดเสร็จเอาเข้าเตาอบนะ แป้งเป็นแบบนี้45 แผ่น
15 แผ่นใช่ครับ
วันนี้ขายให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่วันนี้ขายหมดเลยครับ
วันนี้ขายหมดเลย <laughs> ทำทันหรือเปล่า นะ รีดแป้งเร็วมากเลยนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว40-50 แผ่น เมื่อวานทำไปด้วยขายไปด้วย
ใช่ครับ
มันเลย <laughs> แป้งพิซซ่าแป้งพิซซ่านะฮะนี่ขึ้นเต็มที่แล้วนะฮะเนี่ย ต้องคุมไว้ ให้ยีสต์แตกตัว แป้งขึ้นเต็มที่มันจะรีดง่ายนะครับ วิธีการรีดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียว เห็นไหม ว้าว สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ดูช้าๆอึ๊บ รีดง่ายมากเลยนะ ดูเขารีด ถ้าแป้งมันจับตัวดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าแป้งมันอยู่ถ้ามันขึ้นตัวแล้วมันจะจับตัว พอจับตัวแล้วรีดง่ายใช่ไหม
ใช่ครับรีบง่ายนะครับตัว
นี่แหละครับผม วิถีคนในครัว <coughs> สุดยอด โอเคครับผม ของเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะครับผม ดูวิธีการรีดแป้ง เห็นไหม2เห็นไหม3 4เห็นไหมฮะ
อ่า
รีด5 ครั้งนะฮะได้สำเร็จเลยเห็นไหมแป้งแผ่นแป้ง
อ่าครับ
เรียบเนียน โอเคยังไงก็ กดติดตามนะครับผมวิถีนายเสาร์วิถีคนในครัวนะครับผม มีอะไรก็จะ ถ่ายทอดลงไปให้ดูในช่องนี้แหละฮะเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับ วิธีทำเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆเอาไปฝาก ทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับ สุดยอดเลยมือรีดแป้งพิซซ่า เร็วที่สุดในโลก นะ แป้งจะขึ้นพองสวยงาม ดูด้านหลัง โอเค thank you.